สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดค่ะ วันนี้เราไปซื้อมะม่วงกันค่ะ ไปซื้อมะม่วงจิ๋มละมุนค่ะ
นี่คือ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในสวนของคุณชาญวิทย์และคุณสุนิสาสุขชัยศรี คุณสุนิสาสุขชัยศรีมีชื่อเล่นๆว่าคุณจิ๋มนะคะ เป็นสวนมะม่วงที่อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมะม่วงกันก่อนว่ามะม่วงพันธุ์จิ๋มละมุนเนี่ยรูปร่างเป็นยังไงกันนะคะ เอาเรามาแกะมะม่วงจิ๋มละมุนดูนะ เขาห่อถุงคาร์บอนไว้ค่ะ นี่แกะออกมาเป็นนั้นแตน
แต่ละ ยังไม่เหลืองนะยังเก็บไม่ได้
ยังไม่ค่อยเหลืองอ่ะเก็บไว้ก่อน ห่อคืนค่ะ ห่อคืนค่ะ เจ้าของสวนเนี่ยนะคะ เขาก็ปลูกมะม่วงนี่แหละ แล้วก็ทดลองปลูกมะม่วงแล้วก็ติดตามมะม่วง เป็นมะม่วงแฟนตาซี ซึ่งมีหลายๆสายพันธุ์ในต้นเดียวกัน เช่นมีเขียวสามรส น้ำดอกไม้มัน ฟ้าลั่น มะม่วงมันบางขุนศรี มะม่วงแดงญี่ปุ่น คือ คือมีหลายพันธุ์มากกว่านี้อีกนะคะ ที่แต่พี่จำไม่ได้เนาะ แล้วก็ได้ออกมาเป็นมะม่วงพันธุ์หนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากพันธุ์อื่นๆ คุณชาญวิทย์แกก็เลยตั้งชื่อเป็นจิ๋มละมุน ก็คือใช้ชื่อภรรยามาตั้งเป็นชื่อมะม่วงนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะเด่นของเขาก็คือมะม่วงเนี่ยจะมีเนื้อสีเหลืองอ่อนนะคะ หรือเหลืองนวลๆ มีรสหวานกรอบนุ่มพอดี โดยเฉพาะถ้านำไปแช่เย็นเนี่ยจะทำให้มีรสชาติดียิ่งขึ้นค่ะ มะม่วงพันธุ์นี้ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มติดช่อเนี่ยไปจนกระทั่งถึงรับประทานได้ใช้เวลาประมาณสี่เดือน ซึ่งมะม่วงเราเจอมะระก่อนมะระขี้นกนะคะ ซุ้มเบ้อเร่อเลย ซุ้มเบ้อเร่อเลย ซุ้มมะระขี้นก แล้วนี้มาดูนี่ค่ะ มะม่วงจิ๋มละมุนเหมือนกัน นี่ค่ะ มุมนี้ ต้นนี้ดกนะ ต้นเตี้ยแต่ว่าลูก
อ่า
อ่ะ
ผิวเลี่ยมสวยนะ
ผิวก็ อันที่ห่อไว้ผิวมันก็จะสวยนะคะ
ยังไม่แก่
ยังไม่แก่เหมือนกัน แล้วแก่แล้วเขาดูยังไง
แก่ผิวจะเหลือง
แก่ก็ดูผิวจะเหลือง วันนี้เขาเก็บเต็มเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงที่เขาเก็บด้วย เพราะวันนี้มาซื้อหลายโลอยู่ จะไปฝากเพื่อนๆ ไปอวดเขาว่าบ้านแพ้วเขามีมะม่วงจิ๋มละมุนนะคะ เพื่อนเขาก็เลยสนใจ สนใจสะดุดใจ สะดุดหูตรงชื่อมะม่วงนี่แหละ นี่ค่ะ ใครสนใจจะซื้อมะม่วงพันธุ์จิ๋มละมุนนะคะ สามารถซื้อออนไลน์ได้ เดี๋ยวพี่จะทิ้งเพจมะม่วงจิ๋มละมุนเอาไว้ให้ดูนะคะ ก็จะซื้อมะม่วงหรือจะซื้อพันธุ์มะม่วงก็ลองติดต่อผ่านเจ้าของสวนโดยตรงเลยค่ะ คราวนี้เราลองไปดูมะม่วงที่เขาเก็บแล้วดีกว่า วันนี้เขาเก็บมะม่วงพอดีเลย พี่มาถึงเขาขนเข้ามาที่หน้าร้านพอดีเลย อันนี้เป็นมะม่วงคัดเกรด เอ ของเขานะคะ ที่อยู่ในลังเนี่ยนะคะ เขาเพิ่งตัดแล้วก็ยกเข้ามาจากสวนค่ะ ยังร้อนอยู่เลย ที่ร้อนเพราะโดนแดดไง มะม่วงที่อยู่ในลังเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาคัดเลือกขนาดให้เป็นมะม่วงเกรด เอ เกรด บี แล้วก็แพ็คส่งลูกค้า ที่สั่งออนไลน์ค่ะ รวมทั้งมีลูกค้ามาซื้อที่หน้าสวนเหมือนพี่ด้วย อย่างพี่ก็มาซื้อที่หน้าสวนก็ราคาก็กิโลละ แปดสิบ บาทพี่ซื้อมา แต่ราคาออนไลน์ก็ต้องมีค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็ค่ากล่องเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวไปดูมะม่วงของพี่ซิว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ของเรานะคะ ถุงละสามโล ห้ากิโลค่ะ
ก็เสร็จภารกิจของพี่นะคะ ซื้อมะม่วงจิ๋มละมุนจำนวน สิบสี่ กิโลไปฝากเพื่อนในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ